สวัสดีลุงป้านาอาพี่น้องทั่วหน้าไม่ว่าใกล้ไกลเบอร์หนึ่งมาแล้วนี่ไงขอกำลังใจเลือกไปได้พึ่งพา ยินดีรับใช้ พี่น้องทั่วหน้าทุกคนโปรดจงเมตตาทุกคนโปรดจงเมตตาพร้อมนำพาพัฒนาชุมชนพร้อมนำพาพัฒนาชุมชน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลพ่วงพรหมคอนที่เคารพรักทุกท่าน การเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอนมาถึงแล้ว พ่อแม่พี่น้องโปรดให้การสนับสนุนเลือกนายกโก้เรวัฒน์แก้วประกอบเป็นนายกอบต.พ่วงพรหมคอนอีกสมัยมีผลหานทำหานเป็นขออาสาทำหานต่อผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลใส่ใจการพัฒนาขออาสาสารหานต่อก่อหานเดิมริเริ่มหานใหม่ด้วยใจเต็มร้อย
เข้าถึงพึ่งได้ใช้คล่อง ดูแลพี่น้องด้วยประสบการณ์ทำงานเพื่อพี่น้องยาวนาน
มีความรู้มากด้วยประสบการณ์มีผลงานที่ผ่านมาในการพัฒนาท้องถิ่นมายาวนานพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลพ่วงพรหมคอนวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายเรวัฒน์แก้วประกอบเป็นนายกอบต.พ่วงพรหมคอนอีกสมัยเลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเลือกทีมคนรักพ่วงพรหมคอนเลือกเบอร์หนึ่งนายกโก้เรวัฒน์แก้วประกอบเป็นนายกอบต.พ่วงพรหมคอนอีกสมัยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ไปเลือกเบอร์หนึ่งตั้งใจทำงานมีประสบการณ์และทำงานได้เลย
เลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งพี่น้องเฮอเลือกนายกโกหรือผีโกหนองโกนาโกลุงโกมีพ้นห่านซ่านห่านต่อทำห่านเป็นข้ออาสาทำห่านต่ออีกสมัยมีพ้นห่านที่ชัดเจนเป็นกันเองกับทุกคนอ่อนน้อมท่อมตนติดดินพ่อแม่พี่น้องพิสูจน์ได้เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายกโก้เรวัฒน์แก้วประกอบเป็นนายกอบต.พ่วงพรหมคอน
ออกไปใช้สิทธิ์อย่ามัวคิดมัวนายแนง เราต้องเปลี่ยนแปลงโถคนดีต้องตัดสินใจ เบอร์หนึ่งเท่านั้นคนทำงานทางเลือกใหม่ ขอโอกาสขอแรงใจ ขอฝากเอาไว้ดังว่า
พร้อมทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์นายวิเชียรเย็นใสเป็นรองนายกนายธวัชชูคงเป็นรองนายกนางสาวชุติการหวานแก้วเป็นเลขานุการ
มาละเว้ยมาละว่ามาละเว้ยมาละว่าเลือกนายกอบต.ครั้งนี้เชิญพวกพ้องน้องพี่ไปใช้สิทธิ์กันนะ
มีผลงานที่เด่นชัดวิสัยทัศน์ก้าวไกลเลือกคนทำงานที่โปร่งใสโปรดไว้วางใจอดีตนายกคนเดิมไม่ต้องเริ่มต้นใหม่มีผลงานชัดเจนอยู่ในพื้นที่ตลอดพบให้ใช้คล่องไม่ต้องรอนานขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งเลือกนายกอบต.พ่วงพรหมคอนโปรดพิจารณาเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายเรวัตแก้วประกอบเป็นนายกอบต.พ่วงพรหมคอนอีกสมัย
วันที่ 11 มกราเชิญลุงป้านาไปใช้สิทธิ์ของท่านเลือกนายกอบต.เข้าไปทำงานพัฒนาสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ให้ดีกว่าเก่าเพื่อพี่น้องทุกคน
เลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเลือกนายกโกเรวัตแก้วประกอบเป็นนายกอบต.พ่วงพรหมคอนอีกสมัยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี